เฮ้ยแป้ง เรามาเรียนที่นี่กันได้สักพักแล้ว ทำไมเรายังคบกันสองคนอยู่เลย
ก็แกเล่นไม่คุยกับใครเลยเนี่ย อยู่แต่กับฉันเนี่ย
ก็อยู่กับแกแล้วมันสบายใจนี่
แกสบายใจจริงเหรอ
อืม จริงสิ แกคือเพื่อนสนิทคนเดียวของฉัน
อืม เพื่อนสนิท
เออ ขอโทษนะคะ เธอ เป็นไรหรือเปล่าคะ พอดีว่าเรามาหาหนังสือเล่มนี้น่ะ
บังเอิญจัง เราหาเล่มนี้อยู่เหมือนกัน แต่ว่ายังหาไม่เจอเลย
เสียดายเนาะ งั้นถ้าเจอฝากอ่านเผื่อด้วยนะ ฉันกลับก่อนละ
เดี๋ยวเธอ เธอชื่ออะไรน่ะ
เราเมย์ แกล่ะ
เราอิงนะ
อืม ไว้เจอกันนะ
ทำไมแกไปนานจัง รู้ไหมปล่อยฉันนั่งเหงาอยู่คนเดียวเนี่ย
ก็มาแล้วนี่ไง ขอโทษละกัน
แล้วไหนล่ะหนังสืออะไรของแกเนี่ย ไม่เห็นได้มาสักเล่ม
หาไม่เจออะ
เป็นอะไรของแกเนี่ย
เปล่า วันนี้ฉันมีธุระกลับก่อนนะ
ได้ดิ กลับดีๆนะ ถึงบ้านแล้วโทรบอกด้วยล่ะ
จ้า ยิ่งกว่าแฟนอีกนะแกเนี่ย
ฉันเป็นห่วงเพื่อนไม่ได้หรือไง
ได้ดิ กับแป้งได้เสมอ
งั้นเจอกัน
เจอกันแก บ๊ายบาย ตาย ตายแล้ว
อ้าว อิง ไม่คิดว่าจะเจอกันไวขนาดนี้
นี่ใครอ่ะ
อ๋อ นี่เมย์นะ เจอกันที่ห้องสมุดน่ะ
ไม่เห็นเล่าให้ฟังเลยอ่ะ
ก็คิดว่าไม่ได้สำคัญอะไร แกอย่างอนเลยนะ
อืม ตลอดแหละแกอะ
เมย์มานั่งด้วยกันสิ นี่แป้งเพื่อนสนิทเราเอง
เราเมย์นะ ยินดีที่ได้รู้จักนะแป้ง
อืม
เฮ้ยแป้ง ถ้าแกเหลือเวลาวันสุดท้ายแกจะทำอะไรหรอ
ไม่รู้สิ เป็นฉันคงอยากจะบอกความในใจกับคนที่แอบชอบอยู่ละมั้ง
แกมีคนที่แอบชอบด้วยเหรอ เฮ้ยบอกหน่อยดิแก
เรื่องอะไรฉันจะบอกแกล่ะ
นะบอกหน่อยสัญญาจะเก็บเป็นความลับ
ก็ได้ก็ได้ เขาคนเนี้ยเป็นคนที่น่ารัก เฮฮา อยู่ด้วยแล้วสบายใจสุดๆเลยล่ะ
ใคร ฉันรู้จักปะ ฉันอยากบอกแกเหมือนกันว่าฉันชอบเมย์น่ะ
ฉันชอบ
ฉันอยู่กับเมย์แล้วฉันรู้สึกดีมากเลย
อ๋อ ดีเนาะ
แกเป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่านี่ ดีแล้ว เมย์เขาเป็นคนน่ารัก ใครๆก็ชอบ
ว่าไงเมย์มาคนเดียวเหรอ
มากับแฟนอะ
มึงบ้าปะเนี่ย มึงมาคนเดียวนะ
อะไรของมึงเนี่ยก็เห็นอยู่ว่ากูก็มากับแฟน
ฮัลโหลค่ะแม่ ว่าไงคะ เรื่องอะไรเหรอคะ
อิงเสียแล้วนะลูก
ฮะ อิงเสียแล้วเหรอคะ ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ เมื่อวานซืน
นี่แกชอบอิงเหรอ
อืม นานแล้ว แกโกรธหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
มาคนเดียวเหรอ
มากับแฟนอะ
ฮะ มึงมาคนเดียวนี่
พี่ด่า
อ๋อ ว่าไงเมย์
เฮ้ยแป้งทำไมไม่มีใครคุยกับเราเลยอ่ะ เอาไว้เอาไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายตายแล้ว
เบื้องหลัง ช่วยกัน